เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว วันนี้ฟ้าฝนฟ้าไม่ตก พยากรณ์อากาศบอกว่า จะตกวันที่ ยี่สิบ หก วันนี้ก็วันที่ยี่สิบหกแล้ว แต่ว่ายังโปร่งอยู่ ไม่แน่อาจจะมาบ่ายๆค่ำๆ อาจจะมาบ่ายๆค่ำๆ เมื่อวานนี้ก็นิดหน่อยนะ เมื่อวานนี้ฝนก็นิดหน่อยเท่านั้นเอง ไม่ได้ตกเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวก็หมดฤดูฝนแล้ว <laughs> นี่ก็เดือนกันยาตุลา ตุลาก็ นี่กันยาเข้าวันที่ยี่สิบหกแล้ว พอกลางๆเดือนตุลาปลาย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 พรรษาก็จะ ได้รับ กระแสลม หนาวเข้ามาแล้ว วันนี้ก็เตรียมตัวเตรียมสุขภาพ นะ เมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงปุ๊บนี่ เป็นกับเขาทุกปีนะอาตมาเนี่ย <coughs> ขออภัย เป็นกับเขาทุกปีนะ <laughs> ภูมิคุ้มกันไม่มีเลย <laughs> อ่า คราวนี้เราก็มา คุยกันต่อ ถึงเรื่อง จากตอนที่แล้วนะ ตอนที่แล้วนี่ พูดถึงเรื่องอะไร โทนพราหมณ์เนี่ย ฉวยเอา พระเขี้ยวแก้ว เหน็บไว้ผ้าโพกไว้บนผ้าศีรษะโพกหัว แล้วก็ตักตวงแจกทนายทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ <laughs> ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ตักตักตวงกันได้ทั้งหมด อ่า แปดส่วน อ่า แปดทนาน แปดทนานนี่คือ ทนานของเขามันใหญ่อะ ถ้าหากว่าวัดกันตามปกติแล้วมันจะแบ่งได้อีกทนานละสอง สอง สอง ก็เป็นสิบหกนะ สิบหก แต่เขา แต่เขากำหนดแบ่งได้ แปด แปดทนานแจกจ่ายให้ไปกันคนละ ทนาน ทนานแต่ละเจ้าเมือง คราวนี้ โทนพราหมณ์ก็เมื่อตักตวงแจกจ่ายเสร็จแล้วก็มาคลำคลำดูพระเขี้ยวแก้วของตัวเองที่เหน็บไว้ที่ศีรษะ ไม่รู้ว่าพระอินทร์นี่มาเอาไปแล้ว พระอินทร์นี่มาเอาไปไว้บนจุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้ว เอ ชงนสนเท่ใจจะมีใครมา ขโมยมาลักมาหยิบมาฉวยเอาของเราตั้งแต่ตอนไหนไอ้จะไอ้อะโวยวายไปก็เกรงว่า อ่า เจ้าเมืองต่างๆก็จะ เอาโทษกับตัวเองที่ว่าตัวเองนี่ยักยอก เอาพระเขี้ยวแก้วไว้เป็นของตัวเองเป็นส่วนของตัวเองอ่ะนะ ก็จะ ถูกทำร้ายถูกทำโทษได้อาจจะถึงกับชีวิตเลยนะเล่นกับเจ้าเมืองสมัยนั้นนะนะ <laughs> เล่นกับเจ้าเมืองสมัยนั้นอาจจะถึงกับชีวิตเลยก็ได้ ก็เลยตั้งจำเป็นต้องนิ่งเฉยไม่จำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แต่เสียดายก็เสียดาย ส่วนเมืองที่ได้ไม่ได้พระ พระสารีริกธาตุเลยนี่ก็มี เมืองที่ว่าชื่อว่าเมืองโมรีได้พระอังคารคือพระอังคารนี่ก็คือเท่าฐานทั้งหมดนะนะเท่าฐานทั้งหมดโอ้โหคิดดูนะ ของวิเศษของ ของศรัทธาของพระศาสดาจารย์ของเราเนี่ยผู้ที่มีความเคารพเนี่ยแม้แต่เท่าฐานนี่เขาก็เอานะ เอาหมดเลยนะ ไม่เหลือเลยเอาหมดเลย ได้แต่เท่าฐานไปไว้บูชาทำสักการะบูชาแต่คราวนี้ มันก็ยังมีเหตุอยู่ว่า พระเจ้าอาชาติศัตรูเนี่ยเดินทางกว่าจะถึงเมือง ราชคฤห์เอ่อกรุงราชคฤห์เนี่ย ใช้เวลาเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันนะโอ้โห กว่าจะถึงอ่ะ จนผู้คนนี่บ่นกัน แต่ก่อนระหว่างเดินทางนี่ให้ ให้ไพร่พลลีพลแล้วก็ พลเมืองช่วยกันปรับปราบทางพื้นเนี่ย ให้กว้างให้เรียบให้รื่นเตียน เท่ากับหกอสุภะหกอสุภะก็คือน่าจะเป็นหกร่างศพที่นอนเรียงกันน่ะประมาณนั้นน่ะนะ จะว่าหกคนเลยก็ไม่เอาเป็นหกอสุภะหกอสุภะก็คือร่างคนนอนเรียงกัน ร่างศพนอนเรียงกันเป็นหกคนก็ได้ประมาณสัก ทางเกวียนกว่าๆนี่แหละนะ แล้วก็อัญเชิญหีบ หีบ พระบรมพระพระอบทองขึ้นสู่บน พระราชรถแล้วก็เคลื่อนที่ไปถึงที่ตรงไหนที่ดอกไม้บานสะพรั่งก็หยุดทำการเฉลิมฉลองสักการะจนดอกไม้เหล่านั้นร่วงโรย แล้วก็เคลื่อนที่กันต่อ แต่ในระหว่างทางนั้นก็ให้ ประชาชนเนี่ยมาตั้งโรงทานเลี้ยงไปตลอดทางจนถึงกรุงราชคฤห์ นะลองคิดดูว่า หยุดเฉลิมฉลองกันแต่ละครั้งนี่ก็จนดอกไม้ร่วงโรยแล้วก็เคลื่อนที่กันต่อ จะไม่ใช้เวลาถึงเจ็ด ปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันได้อย่างไร จนกระทั่งชาวเมืองเนี่ยบ่นกันเลยนะชาวพลเมืองนี่บ่นกันเลยตายแล้ว กษัตริย์เราเนี่ยมารบกวนเราอย่างนี้ไม่มีเวลาทำมาหากินกันแล้ว <laughs> พืชไร่พืชสวนก็ไม่ได้ไปทำ มัวแต่มาทำอยู่อย่างนี้นี่เองนะ แต่กรรมอันนั้นของประชาชนที่กล่าวติเตียนเนี่ยคือพวกมิจฉาชีพอ่ะนะพวกมิจฉาทิฏฐิอ่ะ พวกมิจฉาทิฏฐิที่มีความเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่ไม่มีความสรรเสริญ ในกุศลธรรมที่ที่ พระเจ้าอาชาติศัตรูนี่ตั้งใจทำ ก็พากันไปตกนรกถึง แปดพันหก แปดพันหกร้อย คนเนี่ยเป็นอันมากนะ แปดพันหกร้อย คนเนี่ยที่กล่าวตำหนิติติงคิดคุยกันอาจจะคุยกันหรือคิดในใจเนี่ย ต้องไปตกนรกถึง แปดพันหกร้อย คนนะอืมคิดดูสิ ว่าบาปบาปกรรมเนี่ย ต่อพระบรมสารีริกธาตุนี้ เป็นอย่างไรนะ คราวนี้ เมื่อประชาชนพูด กล่าวติเตียนตำหนิอย่างนั้นแล้ว พระขีณาสพก็ทราบสิพระอรหันต์ต่างๆก็ทราบสิว่าเอ ไอ้ครั้นเราจะไปพูดเองเนี่ย ไม่ดีแน่นะจะไปบอกพระเจ้าอชาตศัตรูเองเนี่ยไม่ดีแน่ ก็จำเป็นจะต้องให้ชาให้ท้าว สหัสนัยก็คือพระอินทร์อีกอะนะ ให้พระอินทร์เนี่ย ไปบอกกับพระเจ้าอชาตศัตรูนะไปบอกกับพระเจ้าอชาตศัตรูพระอินทร์ก็ เล็งเพ่งพินิจดูว่าเอถ้าหากว่าเราไปบอกกล่าวเฉยๆเนี่ย พระเจ้าอชาตศัตรูก็คงไม่เชื่อแน่นอน จำเป็นจะต้องใช้เล่ห์เพทุบายนะ จะต้องใช้เล่ห์เพทุบายแล้วก็ให้พระคุณเจ้า เนี่ยจงไปบอกกับ พระเจ้าอาชาตศัตรูว่า อมนุษย์เนี่ย มีมากนะอมนุษย์นี่มีมากจะมาทำร้ายเอา เพราะว่าพระอินทร์นั้นตั้งใจจะเอายักษ์ทั้งหลาย นะจะ จะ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 แสดงด้วยฤทธิ์ให้ยักษ์ทั้งหลายนี่ป่วยไข้แล้วก็มาแฝงร่าง ผู้คนก็ล้มป่วยกันละเนระนาด ก็เข้าทางของแผนของ ท้าวสหัมบดีท้าวสหัมบดีพรหมไอ้ท้าวสหัสนัยก็คือพระอินทร์ พระอรหันต์ก็เดินทางมาบอก กับพระเจ้าอชาตศัตรูว่าจงรีบเร่งด่วนเดินทางเถิดเพราะว่าตอนนี้ อมนุษย์ ทั้งหลายเนี่ย กำลังจะมาทำร้ายทำลายเอา ผู้คนก็เจ็บไข้ได้ป่วยจงรีบเร่งเดินทางกลับสู่กรุงราชคฤห์โดยเร็ววันเถิด เอาเมื่อได้ฟังอย่างนั้นก็ ต้องเชื่อละ เพราะว่าผู้คนก็ล้มป่วยให้เห็นกาคาตาเลย ก็รีบรุดเดินทางไปสู่ ราชคฤห์ ตามคำบอกเล่านะ ส่วน อัฐบริขารต่างๆอะไรนั้นก็แจกจ่ายกันหมดแล้วนะ ก็ แม้แต่ เถ้าถ่านก็ไม่มีเหลือ สังฆาติเอ่ยบาททรงเอ่ยก็ถูกเอาไปไว้ยังเมืองต่างๆ ปัจจุบันนี้บาททรงนี่เขาว่ามาอยู่ที่ลังกาทวีปนะมาอยู่ที่ประเทศศรีลังกา แล้วก็สันทัดสันฐานก็ได้กล่าวไปแล้วสันทัดสันฐานของพระบรมสารีริกธาตุอย่างใหญ่ที่สุดเนี่ย เท่าเมล็ดถั่วเขียวแตก นะแตกครึ่งอ่ะผ่าครึ่งอ่ะ เมล็ดถั่วเขียวมันมีสองสองกีบใช่ไหม มันมีสองอัน ไม่ใช่กลมนะมันมีสองอันอยู่ แล้วก็เท่ากับ ขนาดกลางก็เท่ากับเมล็ด ข้าวสารหัก แล้วก็ อย่างเล็กสุดก็เท่ากับเมล็ดพันธุ์ผักกาด นั่นคือ ลักษณะของบรมสารีริกธาตุ ที่เป็น เท่าขนาด เมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวนี่ก็จะมีสีด่างทองนะสีออกทองทองหน่อยเป็นแก้วตกผลึกสีทองทอง แล้วก็ขนาดกลางเท่าเมล็ดเท่าเท่าเมล็ดข้าวสารหักนี่ก็จะออกเป็น สีขาวๆเหมือนดอกพิกุลแต่ก็เป็นแก้วผลึกเหมือนกัน นะ ส่วนอัน อันเล็กสุดนี่ก็จะเป็น อืมเหมือนกันแหละมั้งเนาะ เป็นแก้วผลึกเหมือนกัน ทั้งหมดก็ จบเรื่อง การแบ่งปัน พระบรมสารีริกธาตุริกธาตุโดยโทนพราหมณ์ ครบทั้งสามคนแล้วก็คือ ครบทั้งสามอย่างแล้วก็คือสุทัศนสูตรบวชสุภัททะแล้วก็โทนพราหมณ์ที่พระพุทธองค์ได้กล่าวไว้ตั้งแต่ หนหลังที่ได้พูดมาวันนี้ก็จบเรื่อง จบเรื่องการปรินิพพานของพระพุทธองค์ ก็สิบสองนาทีพอดีเกินมานิดนึงก็ วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร